ผลิตภัณฑ์ TK ซอยเป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน 15 ถึง 30 วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอยชายพุ่มทุกๆ 20 ถึง 30 วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผลและผลผลิตที่มีคุณภาพ TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สำหรับประเด็นสาระของทุเรียนในเช้าวันนี้เราคงนำเอาประเด็นในเรื่องของสิ่งที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงตลอดเดือนที่ผ่านมาและอาจจะเกิดขึ้นต่อไปนะครับนั่นก็คือในเรื่องของภาวะการพัฒนาการเจริญเติบโตของใบแต่เราเน้นไปที่ใบอ่อนของทุเรียน พี่น้องเกษตรกรครับ ใบเป็นภาษาที่เราสื่อสารกันได้ที่ผมเคยพูดคุยกันมาตลอดว่าเราต้องสามารถพูดคุยกับในส่วนของทุเรียนได้ และภาษานั้นก็เรียกว่าภาษาใบ ถ้าเราจะเปรียบเทียบกับคนเรานะครับหมอดูหรือหมอที่เขาทำนายทายทักเขาก็จะดูโหงวเฮ้ง ดูราศีดูความสดใสดูนู่นดูนี่ ทุเรียนหรือไม้ผล ไม่ได้แตกต่างกันจากหลักวิชาการตรงนี้แต่อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์เลย นะครับไม่ได้เป็นโหราศาสตร์ เป็นวิทยาศาสตร์ตรงที่ว่าภาษาใบนั้นสื่อสารให้กับเราชาวสวนได้รู้ว่าขณะนี้เนี่ยเขาเป็นอย่างไรเขาอยู่สุขสบายดีหรือไม่เขาขาดแคลนอาหารหรือว่าเขาเจ็บป่วยอะไรหรือไม่อย่างไร แต่ว่าในประเด็นทั้งหมดเนี่ยวันนี้เราคุยประเด็นเดียวครับเป็นภาวะของความผิดปกติของใบอ่อนของทุเรียน เราต้องเข้าใจนะครับว่าในลักษณะพฤติกรรมหรือพัฒนาการเจริญเติบโตของทุเรียนนั้นทุเรียนเป็นพืชที่มีระบบรากตื้น เพราะฉะนั้น เวลาพืชที่มีระบบรากตื้นนั้นก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงวงจรใบได้เร็วกว่าพืชที่มีระบบรากลึกอย่างเช่นมังคุด ในสภาวะที่ฝนตกหนักอาจจะมีแสงแดดน้อยอาจจะมีลักษณะของปัจจัยอื่นๆที่ทำให้การแตกใบอ่อนไม่ดีแต่เขาก็ยังสามารถที่จะพัฒนาใบอ่อนออกมาได้ โดยในลักษณะของพัฒนาการเจริญเติบโตตรงนี้เราต้องเข้าใจส่วนหนึ่งว่าพลังงานในส่วนของใบอ่อนที่แตกออกมาจะต้องไปหยิบยืมมาจากใบเก่า คือใบรุ่นพี่ เหมือนกับระบบครอบครัวครับพ่อแม่ก็จะดูแลเลี้ยงลูกคนโตพอลูกคนโตทำงานได้ก็ทั้งสองคนก็จะมีส่วนไปช่วยให้ น้อง คือน้องที่จะไปเจริญเติบโตจะไปลงทุนจะไปเรียนเล่าเรียนก็ได้เงินทุนจากพ่อแม่ส่วนหนึ่งจากพี่คนโตส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นใบทุเรียนก็เช่นเดียวกันจากใบรุ่นที่หนึ่ง ก็มาแตกใบรุ่นที่สองรุ่นที่สองพอสามารถที่จะสังเคราะห์แสงได้ก็จะผลิตพลังงานแล้วก็มาป้อนใบที่สาม ในขณะนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นใบรุ่นที่หนึ่งเสียเป็นส่วนใหญ่ก็คือหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิต สิ่งที่เราพบเห็นนั้นก็คือภาวะใบเล็กใบแคะแกนใบทำท่าจะออกก็ไม่ออกออกมาแล้วบางครั้งก็บิดม้วนงอบางครั้งก็แสดงอาการใบด่างใบก้านเหลือง ภาษาเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่เราชาวสวนจะต้องเข้าใจถึงว่าเขาเกิดอะไรขึ้นในสภาพต้นของทุเรียนนี่คือสาระในส่วนของเช้าวันนี้ที่เราจะมาทำความเข้าใจกับในภาษาใบอ่อน เรามักจะพบความผิดปกติของใบอ่อนทุเรียนก็คือเมื่อฝนตกชุกแสงแดดไม่มี สภาพพื้นดินแฉะ เราก็จะมักจะพบว่าอาการใบของทุเรียนจะเป็นใบแก้ว อันนี้เป็นพฤติกรรมที่แสดงให้เห็นว่าระบบรากฝอยเขาไม่สามารถที่จะดำเนินการที่จะไปดูดซับสารอาหารขึ้นมาได้อย่างเพียงพอ เพราะในขณะนั้นปริมาณน้ำในดินมีมากกว่าอากาศ ก็ทำให้รากขาดอากาศพอรากขาดอากาศเขาก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้พอเขาทำงานไม่ได้มันก็ส่งผลกระทบต่อระดับการเคลื่อนย้ายพลังงานฮอร์โมนไปที่ปลายยอดยอดก็จะเล็กแคละแกร็น อันนี้ก็คืออีกอาการที่สองที่จะเกิดขึ้นจาก การเจริญเติบโตโดยธรรมชาติที่มีความผิดปกติ ซึ่งโดยสภาวะตรงนั้นเนี่ยบางครั้งเราจะไปพบกับในช่วงที่อากาศร้อนฝนตกน้อยความชื้น ในส่วนของอากาศไม่ได้ดีนักเท่ากับว่าเป็นความร้อนความแห้งแล้งมันก็จะเกิดแสดงอาการใบเล็กใบแคะแกนใบบิดม้วนอันนี้เกิดจากแมลงได้ก็คือตัวทั้งเพลี้ยไฟ เป็นตัวหนึ่ง ตัวที่สองก็คือตัวเพลี้ยจักจั่นฝอย เพลี้ยจักจั่นฝอยเป็นตัวลักษณะสีเขียว แล้วก็ในตาสีแดงเดินอยู่ตามหน้าใบลักษณะของเขาบินไม่ได้แต่ใช้วิธี เดินไถด้านข้างหรือกระโดดเอา อย่างนี้สามารถที่จะเกิดขึ้นแล้วก็มีความรุนแรงจนกระทั่งทำให้ใบอ่อนบิดม้วนแล้วก็ร่วงได้ แต่มันก็มีข้อสังเกตอยู่2ประการว่าระหว่างเพี้ยไฟกับเพี้ยจักจั่นฝอยเนี่ยมักจะเกิดในช่วงที่ฝนทิ้งช่วง ถ้ากรณีในช่วงที่ฝนตกชุกอาจจะเจอนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ได้มีผลกระทบทำให้ใบร่วง ดังนั้น หากท่านจะวินิจฉัยเบื้องต้นนี่นะครับ ผมอยากให้ท่านนำเอาแว่นขยายหรือเอากล้องไปส่อง ซึ่งแว่นนั้นก็อยู่ที่ประมาณกำลังก็ประมาณ10เท่าโดยประมาณ เราควรจะต้องพกติดตัวไว้ และก็พกไว้เมื่อเราเข้าสวนเป็นประจำ สิ่งที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ย เนื่องจากมีพี่น้องเกษตรกรท่านหนึ่ง โทรศัพท์ แล้วก็แจ้งมาว่าใช้ยาอาบาบวกไซเปอร์อาบาบวกเมทามิลไปพ่นเพี้ยไก่แจ้มันไม่ตาย ยังเห็นตัวอยู่เลย ผมก็ เชื่อว่าคงไม่ตายจริง แต่บังเอิญนะครับ ผ่านเข้าไปในสวนนั้นพอเราเอาแว่นขยายที่มีกำลังส่อง10เท่าไปส่องดู เราก็พบว่าเฮ้ยนี่มันตายหมดแล้วนี่ แล้วทำไมพี่น้องเกษตรกรท่านนั้นก็ยังบอกว่ามันยังมีอยู่ยังไม่ตาย ผมก็เลยให้โทรศัพท์ไปบอก แล้วก็ให้กลับไปดูใหม่ พอกลับไปดูใหม่ก็บอกว่าเนี่ย ยังเห็นคราบเห็นตัวขาวเห็นอะไรอยู่เลย ผมก็บอกว่าลองเอาแว่นมาส่องดู มีไหมไม่มีครับ ไม่มีแว่นส่อง มีแต่แว่นส่องพระ แว่นดูลายมือหมอดูก็โอเคครับ ยังพอที่จะประมาณได้ เพราะนั้นจึงอยากจะฝากว่าท่านจะต้องเป็นผู้ที่มีความละเอียด เพราะว่าท่านพ่นครั้งหนึ่งนี่นะครับ 2,000 5,000 10,000 20,000 บาทต่อครั้ง เพราะนั้นเราต้องรอบคอบต้องประหยัด แล้วก็ต้องมีประสิทธิภาพ สิ่งที่ผมได้อธิบายไว้ ก็อยากจะให้ท่านเข้าใจตรงนี้ว่า สาเหตุมันเป็นเกิดจากไม่มีสาเหตุ ก็คือเกิดจากอาหารไม่มี พลังงานไม่มี เพราะเราเอาไปตัดเป็นผลทุเรียน เอาไปขายเป็นเม็ดเงินกลับมาในต้นไม่มีพลังงานเหลือ แต่เขาถูกกระตุ้นด้วยการแตกใบอ่อนจากสภาวะอากาศธรรมชาติ เขาไม่มีพลังงานเพียงพอ ถึงแม้ว่าเขาจะโตออกมา มันมี3อาการนะครับ อาการที่1แตกใบอ่อน ใบบิดม้วนร่วง อันนี้คือรุนแรง ถ้าเราย้อนข้อมูลไปท่านจะเห็นว่ามันจะมีโรคเน่าคอดินก็เป็น นะครับ สาเหตุเพราะอาหารและน้ำเนี่ยส่งขึ้นมาถึงปลายยอด สาเหตุที่2ก็คือกิ่งนั้นเกิดจากสภาวะอาจจะเกิดจากเชื้อรากลำต้นเน่า หรือกิ่งเน่าอันเกิดจากเชื้อไฟทอปธอราก็เป็น สาเหตุที่3ครับก็คือเกิดจากการขาดพลังงาน เขา มีโอกาส แต่ถ้าในกรณีที่เราไปพบว่าอาการ รุนแรง แล้วเราไปใช้แว่นขยายส่อง เราไม่พบแมลง เราก็ตัดประเด็นเรื่องของแมลงออกไปได้เลย ลักษณะอาการตรงนี้เนี่ยแทนที่เราจะ แก้ไขทั้ง ใช้สารกำจัดแมลงเราก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นการฟื้นฟูทางระบบราก การเพิ่มความสมบูรณ์ทางใบการให้พลังงานไปที่ใบ ให้เร็วที่สุด ก็คือการให้ทั้งทางดินและทางใบภายในระยะเวลา 20 วันเขาจะแตกใบอ่อนออกมาเองโดยธรรมชาติอันนี้คือถ้าไม่พบแมลง แต่ถ้าเราพบตัวแมลงเราจึงจะค่อยใช้สารเคมีในการกำจัดแมลงเข้าไปอันนี้คือกรณีที่1นะครับถึงขนาดใบร่วง กรณีที่2ใบเล็ก ใบแกลนใบซีดขาวบางทีอาจจะมีจ้ำเขียวจ้ำเหลืองนิดหน่อย แต่ใบก็ยังเจริญเติบโตออกมาได้ถ้าอย่างนี้เราก็ใช้ปัจจัยบำรุงเพราะเขาแตกใบอ่อนได้เนี่ยแสดงว่ารากเขาเนี่ยเริ่มพัฒนาแล้ว แต่ว่าพลังงานเนี่ยยังมีน้อยและมันมักจะเป็นกับทุเรียนที่แตกใบอ่อนรุ่นที่1หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตเราก็บำรุงต่อไปอันนี้คือขั้นที่2ส่วนขั้นที่3ครับลักษณะใบก็เจริญเติบโตได้นะครับแต่ว่ามีอาการด่างเขียวด่างเหลืองซึ่งตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปกังวล เดี๋ยวเราใช้กรอบระยะเวลาอาหารเสริม8ชนิดไมโครมิก F T S P คูวาเทเนอร์เติมสังกะสีเข้าไปเติมแม็กเข้าไปแค่เพียงเท่านี้ แล้วพ่นบำรุงต่อไปอีกสักระยะหนึ่งเราก็สามารถที่จะฟื้นฟูเขากลับมาได้ นี่คืออาการใบชะงักการเจริญเติบโตสำหรับการแตกใบอ่อนรุ่นแรกหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วประเด็นที่ต้องย้ำในช่วงตรงนี้ก็คือว่าบางครั้งการแก้ไขปัญหาอาการใบเล็กใบเหลืองใบบิดใบร่วงหรือใบเล็กแคะแกลน เราไม่สามารถที่จะแก้ได้ในใบนี้คือมันเสียหายแล้วก็มีนะครับส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเสียหายเล็กน้อย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องอธิบายคือ การแก้ไขปัญหา เราอาจจะต้องมองไปถึงใบ ชุงวดที่สองหรือใบรุ่นต่อไปที่จะแตกออกมาก็จะมีความสมบูรณ์เป็นปกติ ซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นหลักการสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจด้วย ไม่ใช่ว่าเราจะไปแก้ปัญหาเฉพาะใบนี้ กรณีของการชะงักการแตกใบอ่อนเนี่ยมันจะต้องย้อนกลับไปดูมูลเหตุตามที่ได้อธิบายมาแต่ละส่วน ถ้าเราจะไปแก้ตรงนั้นก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเป็นการแก้ที่ อาจจะได้ผลและอาจจะไม่ได้ผลเท่าที่ควรแต่ขั้นพอในโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยถ้าใบส่วนที่ร่วงเสียหายไปแล้ว เขา พักตัวไปประมาณ20วัน และหลังจากที่เขาพักตัวไปแล้ว20วันในช่วงนั้นพี่น้องเกษตรกรมีการบริหารจัดการดูแลอย่างดีคือเติมอาหารทางดินเรียกสารกระตุ้นรากเพิ่มปัจจัยทางใบเข้าไป พอเขามีพลังงานอีก20วันต่อมาการแตกใบอ่อนของชุดต่อไปก็จะกลายเป็นชุดที่มีภาวะปกติ ส่วนของกรณีที่เป็นความเสียหายเล็กน้อย ในกรณีใบอ่อนชุดที่1ก็อาจจะกลายเป็นว่าเขาสามารถที่จะพัฒนาเจริญเติบโตได้แต่คุณภาพของใบนั้นอาจจะยังไม่สมบูรณ์ดีพอ เราก็อย่าไปกังวลเรื่องนี้มากนัก เพราะมันจะทำให้เรานั้นเป็นการใส่ต้นทุนที่สูงเกินเหตุแต่เราต้องเข้าใจพฤติกรรมพอเราเข้าใจแล้วว่า ใบชุดนี้เนี่ยมันจะไม่ดีจริงเพราะมันเป็นใบชุดที่หนึ่งหมอทุเรียนบอกว่าให้ดูแลต่อไปแล้วไปรอใบชุดที่สองพอใบชุดที่สองออกมาเราก็เห็นว่าจะเป็นยอดแดงใบจำนวนมากมีความสมบูรณ์มีความปกตินั่นคือพฤติกรรมที่เราต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับกับ อาการใบเล็กใบแคะแกลนใบเหลืองใบบิดร่วงบางครั้งใบไม่บิดร่วงก็จะเป็นใบด่างขาวนั่นเป็นประเด็นที่เกิดจากโครงสร้างการเจริญเติบโตของทุเรียนทั้งสิ้นในส่วนของความรู้สึกของพี่น้องเกษตรกรนะครับพอเราไปพบเราก็อยากจะใช้ปัจจัยครบถ้วนเลยก็เป็นคำถามมาเหมือนกันว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างนี้ผมก็จะพ่นปัจจัยอ้าวดึงใบก็มีสาหร่ายมีปุ๋ยเกล็ดทางใบหรือปุ๋ยทางใบนะครับมีอาหารเสริมมีน้ำตาลทางด่วนมีอะทูนิกมีสังกะสี เราก็ใส่สารกำจัดแมลงเข้าไปจะเป็นทั้งดูดซึมจะเป็นโปรวาโดเป็น770มาบวกกับไซเปอร์เมทินหรือจะเป็นบาเมกตินบวก แกมมาไซฮาโลตินหรือจะเป็นสารกำจัดแมลงโปรพิโนฟอสนะครับบวกกับ ไซเปอร์เมทิล อันนั้นก็คือ ไปเสร็จแล้วเราก็เข้าใจต่อไปว่า โรคพืชล่ะโรคพืชเราก็ใส่ไปทีเดียว พี่น้องเกษตรกรครับคือจริงๆเนี่ยกลุ่มของโรคพืชเราก็อาจจะใช้เบลคุดบวกคาเบนหรือจะเป็นในกลุ่มของฟอสไฟ 2008 บวกวาลิดาไมซินหรือจะเป็นตัว ตระกูลอื่นๆเราสามารถที่จะปฏิบัติได้โดยเฉพาะในช่วงฝนชุกๆอย่างนี้เราก็ใช้ยาเชื้อรามีน่าเข้าไปก็ผสมได้อีกเช่นเดียวกันแต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับว่าต้นทุน คือเราเนี่ย จะมักจะถูกต่อว่าหรืออาจจะโดนตำหนิอาจจะ เป็นผู้ที่มาบรรยายสาระความรู้อยู่ตลอดว่าเรา ใช้ต้นทุนที่สูงเกินไป เพราะฉะนั้นในประเด็นที่ผมให้รายละเอียดมาทั้งหมดเนี่ย ผมถึงอยากจะให้ท่านทำความเข้าใจก่อน อย่างกรณีของสารกำจัดแมลง ย้ำแล้วว่าถ้าท่านเอากล้องไปส่องไม่พบก็ไม่มีความจำเป็นต้องใส่ แต่โดยพฤติกรรมของเราเราก็รู้อยู่แล้วว่าถ้ามันแตกใบอ่อนมันต้องมีคือนั่นใช่ครับแต่ความจริงมันอาจจะยังไม่มีหรือมีมาแล้วเราควบคุมมาแล้วได้ผลแล้วมันอาจจะไม่มีตัวก็ได้ก็ต้องพิจารณากันเองตามความประหยัดและก็เหตุ แต่ถ้าในด้านของโรคพืชเนี่ยในหลักการเราควรจะต้องใช้ป้องกันอยู่แล้ว อย่างเช่นขณะนี้ มีอะไรล่ะจุดสนิม จุดสนิม เราต้องเข้าใจนะครับ จุดสนิมเป็นตระกูลสาหร่ายเป็นตระกูลตะไคร่เขาจะเข้าไปในใบรุ่นใหม่ก็คือลุกลามมาจากใบเก่า เพราะฉะนั้นใบอ่อนที่ยังแตกออกมายังไม่ได้เราก็ยังไม่มีความจำเป็นต้องใส่เข้าไปเรารอให้ใบอ่อนชุดใหม่นั้นเขาพัฒนาออกมาแล้ว ใบกลางแล้วเราค่อยเอาสารตระกูล copper จะเป็นคูพ็อกแซด F ของ TJC จะเป็น QMAX คอปเตอร์หรือจะเป็นโคปีน่าของเอราวัณอันนั้นเราไปให้ทีหลังได้ ถ้าเราจะพูดถึงเฉพาะจุดสนิมหรือจุดสลายแต่ขณะนี้เนี่ยถ้าเป็นในเรื่องของตัวเชื้อโรค ที่มันเป็นเหตุก็มีไฟทอปธอรา เราก็ใช้ตระกูลฟอสไฟเข้าไปร่วมไปในกลางครั้งเดียวกันอย่างเช่นฟอสคอปเคของเจียไตฟอสไซ2008ของครอปอาร์คิเทคฟอสลี่600ของคิวแม็กอาโกรเทคหรือถ้าหากว่าเราไปพบว่ามันมีปัญหาราสีชมพูคือกิ่งเล็กใบเริ่มเหลืองเหี่ยวร่วงตายเป็นกิ่งๆภายในหรือกิ่งที่อยู่ด้านภายในทรงพุ่มเราก็ ใช้ในกลุ่มของพาบินนะครับ ซึ่งเป็นสารในกลุ่มของไพลาโคสโตบินในการควบคุมราสีชมพูหรือจะเป็นวาลิดาไมซิน หรือถ้าหากมันน้อยยังไม่มากนักเราก็ใช้ลามิน่าของแอปพายเคมอันนี้เราก็พ่นร่วมได้ เพราะฉะนั้นในการตัดสินใจนั้นเป็นเรื่องของต้นทุนที่ผมอยากจะให้ท่านค่อยๆคิดพิจารณาแล้วนำมาสู่การใช้อย่างถูกต้องเพื่อความเป็นประสิทธิภาพเพื่อประโยชน์และก็เพื่อความประหยัดนั่นเอง แต่ถ้าหากว่าเราจะมองถึง ประเด็นปัญหาด้านของแรงงานเราก็อาจจะใช้ร่วมกันไปในครั้งเดียวก็ได้ มีประเด็นอยู่จุดเดียวครับเรื่องของตระกูล copper อย่างเช่น copper oxychloride ทำไมเขาถึงห้าม ไม่ให้ไปผสม กับในกลุ่มปุ๋ย ก็เพราะว่ามันอาจจะมีผลกระทบในโครงสร้างทางเคมีเท่านั้นแต่ถ้าหากว่าเป็นกรณีที่เราจะใช้เพื่อประโยชน์อย่างสูงสุด เราใช้ในอัตราเข้มข้นใช้เพื่อควบคุมทั้งจุดสนิมและก็กรณีต้นที่มีการตัดแต่งกิ่งเราก็แยกพ่นไปต่างหากนั่นก็จะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง ซึ่งกรณีของใบอ่อนที่แตกออกมาใหม่ๆเราก็ยังคงต้องใช้ปัจจัยในเชิงสนับสนุนนั่นเอง แต่ถ้ากรณีที่เป็นสารกำจัดแมลงเราพบตัวเราถึงค่อยกำจัด ส่วนด้านของโรคพืชเราดูจากองค์ประกอบของสภาวะอากาศและสิ่งแวดล้อมเราจึงจะตัดสินใจใช้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของอาการใบผิดปกติของทุเรียนนั้นขอให้เข้าใจนะครับว่ามันมีหลากหลายสาเหตุ แล้วหลากหลายสาเหตุเหล่านั้นต้องพิสูจน์ให้เห็นจนกระทั่งมีคำตอบแล้วจึงจะนำไปสู่การปฏิบัติสำหรับประเด็นสาระในส่วนของทุเรียนนะครับที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คงเป็นประเด็นในเรื่องของคำถามส่วนใหญ่ของพี่น้องชาวสวนทุเรียนนั่นก็คือความผิดปกติของอาการของใบอ่อน ประเด็นที่เป็นคำถามก็คือทำไมใบอ่อนที่ออกมามันก็โตได้แต่ใบลักษณะมันออกขาวออกเหลือง คืออาการใบซีดเหลืองอันนั้นเป็นคำถามหนึ่ง อีกประเด็นคำถามหนึ่งก็คือลักษณะใบที่อ่อนที่ออกมาเนี่ยพอมันแตกใบอ่อนปรากฏว่าในส่วนของใบอ่อนก็ไม่ค่อยจะสมบูรณ์แข็งแรงนักและที่สำคัญก็คือมีอาการถ่ายใบใบอ่อนแตกแต่ทุเรียนถ่ายใบแล้วถ่ายอย่างรุนแรงทีเดียว อันนั้นคือประเด็นคำถามที่สองส่วนคำถามที่สามครับ ทำไมทุเรียนแตกใบอ่อนแล้วมันถึงไม่ค่อยจะ สมบูรณ์บางครั้งเนี่ยมันแตกออกมาแล้วมันก็แคะแกนบางครั้งทำท่าเหมือนจะแตก ยอดแดงแต่พอผ่านมาสักราว1สัปดาห์ปรากฏว่าใบอ่อนที่ออกมาก็มีแค่นั้นเองนะครับไม่มีปริมาณใบที่เพิ่มขึ้นอันนี้และก็ในอีกกรณีหนึ่งใบอ่อนที่ออกมามันก็โตได้แต่ใบลักษณะมันออกขาวออกเหลือง คืออาการใบซีดเหลืองอันนั้นเป็นคำถามหนึ่ง อีกประเด็นคำถามหนึ่งก็คือลักษณะใบที่อ่อนที่ออกมาเนี่ยพอมันแตกใบอ่อนปรากฏว่าในส่วนของใบอ่อนก็ไม่ค่อยจะสมบูรณ์แข็งแรงนักและที่สำคัญก็คือมีอาการถ่ายใบใบอ่อนแตกแต่ทุเรียนถ่ายใบแล้วถ่ายอย่างรุนแรงทีเดียว อันนั้นคือประเด็นคำถามที่สองส่วนคำถามที่สามครับ ทำไมทุเรียนแตกใบอ่อนแล้วมันถึงไม่ค่อยจะ สมบูรณ์บางครั้งเนี่ยมันแตกออกมาแล้วมันก็แคะแกนบางครั้งทำท่าเหมือนจะแตก ยอดแดงแต่พอผ่านมาสักราว1สัปดาห์ปรากฏว่าใบอ่อนที่ออกมาก็มีแค่นั้นเองนะครับไม่มีปริมาณใบที่เพิ่มขึ้นอันนี้ก็คือตัวอย่างของประเด็นสาระคำถามที่เราก็จะมาหาคำตอบเพื่อความเข้าใจในเช้าวันนี้และดังนั้นอยากจะสรุปในช่วงตรงนี้ก่อนนะครับว่าถ้าในกรณีที่ใบผิดปกติ เราก็ต้องไปตรวจหาแมลงถ้าเราไม่พบในกลุ่มของแมลงเราก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปใช้ในเรื่องของสารเคมีป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืช แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเราเห็นภาพการแตกใบอ่อนนั้นจำนวนมากแล้วเราคิดว่าประสบการณ์มันสั่งเราให้ต้องทำเราก็จำเป็นต้องใช้ นั่นก็คือการใช้สารในการควบคุมเพราะว่าเราทราบดีกันอยู่แล้วว่าถ้ามันแตกใบอ่อนเพลี้ยไก่แจ้ก็ต้องมาอันนี้คือประเด็นหนึ่งซึ่งท่านตัดสินใจเองได้ แต่ในกรณีที่เราไม่พบสิครับมันก็จะเกิดกรณีว่าใบอ่อนที่ออกมานั้นมีความผิดปกติ เราจะต้องใช้ปัจจัยในการไปบำรุงไปสนับสนุนการเจริญเติบโตตรงนี้จึงเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจในการแก้ปัญหาอาการใบเหลืองใบซีดและอาการอื่นๆในสภาวะที่ฝนตกชุกเรื่องนี้ ให้ความสำคัญเรื่องในกรณีที่มีฝนตกชุกประสิทธิภาพการสังเคราะห์แสงหรือการสร้างอาหารของใบอาจจะด้อยลงกว่าปกติอันเนื่องมาจากเมฆฝนที่ปกคลุมครั้งละหลายๆวัน ความเข้มของแสงก็ต่ำลงก็จะทำให้กระบวนการสังเคราะห์แสงในพืชเนี่ยด้อยประสิทธิภาพลง อีกทั้งปัญหาความชื้นในดิน ที่สูงรากก็จะไม่สามารถทำงานได้ดังที่ได้เคยอธิบายไว้แล้วนะครับว่าถ้าปากใบไม่เปิดไม่มีแสงแดดปากใบไม่เปิดรากก็ไม่ทำงานเมื่อรากไม่ทำงานก็ไม่ดูดซับธาตุอาหาร ทำให้งาน การทำงานของระบบรากนั้นด้อยประสิทธิภาพเมื่อเกิดการด้อยประสิทธิภาพก็จะทำให้การหมุนเวียนของน้ำและธาตุอาหารภายในต้นไม่เป็นไปตามปกติเกิดความอ่อนแอ ดังนั้นกระบวนการสังเคราะห์แสงและการสะสมความสมบูรณ์ก็จะไม่เป็นไปดังกล่าวก็เลยให้ทำให้ใบนั้นแสดงอาการซีด เหลืองท้ายสุดการสะสมความสมบูรณ์ก็ไม่ดีก็จะทำให้ใบไม่สมบูรณ์เมื่อใบไม่สมบูรณ์ก็ออกดอกช้าและเกิดความอ่อนแอก็จะเกิดการเป็นโรคได้ง่าย อันนี้เป็นระบบการเจริญเติบโตที่ท่านอาจารย์ได้ให้เหตุผลมา ดังนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นกับทุเรียนในช่วงฝนตกชุกดินแฉะนั้นก็คืออาการใบเหลืองซีด และที่สำคัญครับใบเก่าร่วงหรืออาจจะมีอาการถ่ายใบอย่างหนักโดยเริ่มจากอาการใบเหลืองในสภาวะที่ฝนตกชุกดินมีความชื้นสูงจากการศึกษาในงานวิจัยในต่างประเทศกับไม้ผลหลายๆชนิดอาจจะมีสาเหตุมาจากการที่พี่น้องเกษตรกรมีการใช้ปุ๋ยตัวฟอสฟอรัสคือปุ๋ยตัวกลางและปุ๋ยตัวท้ายสูงมากเพราะว่าปุ๋ยสูตรที่มีตัวกลางและตัวท้ายสูงมากๆจะมีสภาวะดินที่มีความชื้นสูงก็จะทำให้ฟอสฟอรัสแตกตัวออกมาบดบังการทำงานของธาตุเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสแมกนีเซียมและก็แคลเซียมซึ่งถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการเสริมสร้างคลอโรฟิลล์ ผมอธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับอย่างกรณีปุ๋ยที่ เราเข้าใจว่าเป็นปุ๋ยที่มีตัวกลางสูงตัวท้ายสูงก็คือฟอสฟอรัสและก็โพแทสเซียม ในกรณีเช่นนี้เนี่ยหากพืชหรือทุเรียนมีอาการถ่ายใบก็จะทำให้ใบนั้นหลุดร่วงอย่างมากโดยเฉพาะในช่วงที่ฝนตกดินแฉะความเข้มของแสงต่ำ ก็มีคำแนะนำนะครับว่าการที่จะทำให้พืชเจริญเติบโตได้อย่างเป็นปกติและแข็งแรงตรงนี้ จะต้องมีกระบวนการในการใช้ธาตุอาหารเพื่อให้พืชได้รับธาตุอาหารในการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องในสภาวะดังกล่าว โดยจะทำให้เกิดประโยชน์เช่นการใช้อาหารเสริมทางดินคือ TK ซอย 1 TK ซอย 2 และก็ TK Plus โดยในส่วนของ TK ซอย 1 และ TK ซอย 2 จะประกอบไปด้วยธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริมที่จะไปทำหน้าที่ในการเจริญเติบโตแล้วก็ไปเสริมสร้างประสิทธิภาพในการสังเคราะห์แสงคือเราต้องเข้าใจนะครับว่าการสังเคราะห์แสงคือหลักสำคัญ ส่วนการให้ปุ๋ยไนโตรเจน ฟอสฟอรัสหรือโพแทสเซียมคือ NPK ก็จะทำให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้น ในการที่พืชจะได้สร้างแป้งและน้ำตาลคือกระบวนการสังเคราะห์แสงเนี่ยมันจะเป็นการสร้างแป้งและน้ำตาลก่อนเพื่อให้เกิดความพร้อมเราหรับวันนี้เวลาหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ